สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการสยามสตอรี่อีกครั้ง คืนนี้เรามีเรื่องราวจากคุณแบงค์ที่ส่งมาทางบ้าน เป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องเช่าราคาถูก ที่มาพร้อมกับความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ในห้องข้างๆ มาฟังกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเป็นนักศึกษาครับ กำลังหาห้องเช่าราคาถูกๆ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เลยมาเจออพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งหนึ่ง ห้องของผมคือห้องหมายเลข สิบสาม ที่อยู่สุดทางเดินชั้น สาม ผมไม่ค่อยได้เจอเพื่อนบ้านคนอื่นเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่เป็นคนทำงานที่กลับดึกดึกดื่นดื่นๆคืนแรกๆที่ย้ายเข้ามา ผมก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องข้างๆที่เป็นห้องหมายเลข สิบสี่ ครับ เสียงเหมือนคนลากของหนักๆ เสียงเหมือนคนเดินไปมา บางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบ แต่พอผมเงี่ยหูฟังดีๆ เสียงเหล่านั้นก็หายไป ผมเคยถามเจ้าของอพาร์ตเมนต์เรื่องห้องหมายเลข สิบสี่ แต่เจ้าของบอกว่าห้องนั้นว่างมานานแล้ว ไม่มีใครเช่า ผมก็เลยคิดว่าคงหูฝาดไปเอง แต่เสียงเหล่านั้นมันก็ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆครับ มันทำให้ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ผมเริ่มเห็นเงาตะคุ่มๆแวบไปมาในห้องของตัวเอง แล้วรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา บางคืนผมถึงกับนอนไม่หลับเลยครับ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมกำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบอยู่ เสียงจากห้องหมายเลข สิบสี่ ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนกว่าทุกครั้ง เป็นเสียงเหมือนคนกำลังทุบผนังจากด้านในห้อง ผมตัดสินใจเดินไปที่หน้าห้องหมายเลข สิบสี่ เพื่อจะดูให้รู้เรื่อง ผมแนบหูฟังที่ประตู เสียงทุบผนังดังขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้มันดังมาจากด้านในห้องของผมเอง ผมรีบวิ่งกลับมาที่ห้องของตัวเอง ประตูห้องของผมเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ผมผลักประตูเข้าไป แล้วก็เห็นร่างเงาดำทะมึนยืนอยู่กลางห้อง ร่างนั้นค่อยๆหันมามองผม และชี้มือมาที่ผนังห้องของผม ผนังที่กั้นระหว่างห้อง สิบสาม และ สิบสี่ ผนังนั้นมีรอยมือสีแดงสดปรากฏขึ้นมา ผมกรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งหนีออกจากห้องไปทันที ผมไม่กลับไปที่ห้องนั้นอีกเลย ผมโทรหาเพื่อนแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เพื่อนแนะนำให้ผมย้ายออกและทำบุญ ผมย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์นั้นทันที โดยไม่สนใจเงินมัดจำที่เสียไป ผมได้ยินข่าวลือภายหลังว่า ห้องหมายเลข สิบสี่ เคยมีนักศึกษาคนหนึ่ง ผูกคอตายในห้องนั้นเมื่อหลายปีก่อน และก่อนตายเขาได้เขียนข้อความบางอย่างไว้บนผนังห้อง แต่ไม่มีใครเคยเห็นข้อความนั้น เพราะห้องถูกปิดตายไปนานแล้ว ผมไม่รู้ว่ารอยมือสีแดงสดบนผนังห้องของผมคืออะไร แต่เขาก็ไม่คิดจะกลับไปหาคำตอบอีกแล้ว และนั่นก็คือเรื่องราวของคุณแบงค์ครับ เรื่องราวที่ทำให้เราเห็นว่า บางครั้งห้องเช่าราคาถูก อาจไม่ได้มาพร้อมกับความประหยัดเพียงอย่างเดียว แต่อาจมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสะพรึงขวัญที่รอคอยเราอยู่ สำหรับค่ำคืนนี้ เวลาของสยามสตอรี่ก็ได้หมดลงแล้ว กลับมาพบกับเรื่องราวสยองขวัญจากทางบ้านกันได้ใหม่ ในตอนหน้าสำหรับคืนนี้ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี